ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟังรายการ ทิดบ้วนชวนคุยยามเย็น สนับสนุนโดยบริษัทสหายเกษตรจำกัด เครื่องหมายตราปิรามิดยึดมั่นคุณภาพ มั่นคงคุณธรรม
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพ นาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับ เติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร
ท่านผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพครับ เสียงที่ท่านได้ยินอยู่นี้ก็คือเสียงจากทิดบ้วนบางปลาม้า อดิศักดิ์บ้วนกิยาพันธ์ครับ วันนี้เราก็มาพูดคุยกันเหมือนเช่นเคยนะครับ รายการคลิปเสียงเราก็มีนำเสนอท่านตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์นะฮะ ถ้าไม่มีเหตุขัดข้องใดๆจริงๆ เราก็จะลงให้ท่านได้รับฟังกันตรงตามวันแต่ถ้ามีเหตุขัดข้องประการใดนั้น เราก็อาจจะเรียกว่าดีเลย์นะฮะการลงแต่ทุกอย่างนั้นยังเป็นไปตามลำดับตั้งแต่จันทร์ถึงศุกร์นะครับ วันนี้เราคุยกันวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แน่นอนที่สุดครับวันนี้เป็นวันสำคัญ แล้วก็ถือว่าเป็นวันหยุด ราชการด้วย นะครับ แต่สำหรับ หลายท่านหรือว่าพี่น้องปวงชนชาวไทย พอบอกว่าวันปิยมหาราช เราก็คงจะน้อมรำลึกนึกถึง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ห้า นะครับ หลายคนก็หลายมุมมอง นะฮะแต่ที่แน่ๆ ผมก็ต้องบอกว่าการที่ประเทศไทยเหล่านั้น เป็นประเทศที่พัฒนาก้าวล้ำทันโลก ในยุคปัจจุบันนั้น ถ้าไม่มีในหลวงรัชกาลที่ห้า ประเทศไทยจะไม่เป็นเช่นนั้น ที่ผมพูดอย่างนี้ การน้อมรำลึกนึกถึงพระองค์ท่านนั้นก็คือคุณความดีที่ท่านพระองค์ท่านได้สร้างไว้ให้กับชาติบ้านเมือง นะฮะ ทรงเริ่มต้นระบบการศึกษา ด้วยการที่ทรงนะฮะ ผู้คนนั้นไปร่ำเรียน ในต่างประเทศ และก็นำความรู้วิทยากรวิทยาการแผนใหม่ มาปรับปรุง นะครับบางท่านไปทำเรื่องกองทัพเรือบางท่านไปทำเรื่องนู้นนี้นั้นเรียกว่าหลากหลายชนิด นะที่ได้ลงมือทำ เรามีระบบการสื่อสาร เราเริ่มเรื่องวิทยุ เรื่องการสื่อสารต่างๆนะครับในสมัยรัชสมัยของพระองค์ เรามีเรื่องของรถไฟ ซึ่ง เริ่มในรัชสมัยของพระองค์เหมือนกัน นะครับ การคมนาคมทางรางก็ เกิดขึ้น การศึกษาก็เกิดมหาวิทยาลัยขึ้น นะฮะและ นอกเหนือจากเรื่องการศึกษาการอะไรก็สรุปความง่ายๆก็คือว่า อะไรที่เป็นความก้าวหน้าของ ประเทศในโลกพัฒนานั้น ประเทศไทยก็ได้เริ่มต้น และ ที่เป็นผลงานยิ่งใหญ่มาก ถ้าเทียบกับในต่างประเทศก็คือ การเลิกทาสครับ การเลิกทาสในประเทศสหรัฐอเมริกานั้น มีความเห็นขัดแย้ง ฝ่ายเหนือฝ่ายใต้ รบราฆ่าฟันกัน ผู้คนในประเทศสูญเสียชีวิตกันไปมากมายมหาศาล เพราะฝ่ายหนึ่งบอกไม่เลิกฝ่ายหนึ่งบอกเลิก ส่วนในบ้านเรานั้น ค่อยเป็นค่อยไป นะพระองค์ท่านมีกุศโลบายในการดำเนินการจนกระทั่ง ระบบทาสในเรือนก็หมดไป นะ พี่น้องครับ คำว่าเลิกทาสนั้นนะ ในสมัยพระองค์ท่านนั้นลูกที่เกิดจากทาส ก็จะต้องเป็นทาสต่อไป แต่ในรัชสมัยของพระองค์นั้นก็ ยกเลิกในสิ่งเหล่านี้โดยที่ ประเทศไทยเราไม่มีการเสียเลือดเนื้อเชื้อไข ใดๆเลย นะครับ ในการเลิกทาสในครั้งนั้น แต่ถ้าเรามามอง ในยุคปัจจุบัน นะครับ ก็ต้องบอกว่า คนไทยเป็นทาส หลายสิ่งหลายอย่างซึ่งเราจะได้คุยกันต่อไปนะครับ ทีนี้ เรื่องของการ ก้าวล้ำ นำสมัยหรือการที่ พัฒนาประเทศนั้น เราจะได้พบเห็นว่า พระองค์ท่านนั้น ได้ทรง เรียกว่า ออกไป ในหัวเมืองต่างๆโดยที่ ปลอมแปลงพระองค์ไม่ให้ต้องไม่ต้องการให้ใครรู้ว่าพระเจ้าแผ่นดินเสด็จมา เพื่อที่จะได้ทราบ ว่า ประชาชนเขามีความเป็นอยู่อย่างไรในการที่จะนำมาซึ่งการพัฒนา นะครับและต้องยอมรับว่า ในยุคของพระองค์นั้น เป็นยุคที่ต้องต่อสู้กับ จักรวรรดินิยม มหาอำนาจทางตะวันตก กรีธาทัพมา ทางเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และก็ทางเอเชีย และก็ใช้ความเป็นอำนาจบาตรใหญ่ ในการที่จะยึดครองครอบครอง ด้วยกำลังอาวุธที่เหนือกว่า การดำเนินกุศโลบายผ่อนสั้นผ่อนยาว นะฮะไม่แข็งกร้าวเกินไปและก็ไม่อ่อนเกินไป แม้ว่าเราจะต้องสูญเสียดินแดนบางส่วนไป มันก็คล้ายๆกับเราต้องสูญเสียอวัยวะบางส่วน เพื่อรักษาชีวิต รักษาความเป็นไทย ให้ประเทศไทยนั้น คงความเป็นประเทศ เอกราช นะฮะไม่ตกเป็นเมืองขึ้น <coughs> ของใคร ในขณะที่ <coughs> ทางภาคตะวันออก ของประเทศไทยเรา นะฮะเวียดนาม กัมพูชา นะสปป.ลาว นะ ก็ ตก เป็นของฝรั่งเศส ส่วนทางใต้ นะครับแล้วก็ทางตะวันตก ก็ตกเป็นของอังกฤษ ซึ่งอันนี้วันเวลาเนี่ยผ่านไปแล้ว ผมก็ยังไม่เข้าใจว่า ทำไมประเทศมหาอำนาจทางตะวันตก เขาจึงได้มีพฤติกรรมอย่างนั้น อันนี้ก็หมายความว่าเราไม่ได้มาฟื้นฝอยหาตะเข็บ ในขณะที่ไทยเนี่ยรักสงบ นะฮะ และ ถ้าจะมองแผนที่ประเทศไทยในอดีต ถ้าไม่มีมหาอำนาจทั้งสอง มาสร้างปัญหาขึ้นในอดีตนั้น ผมว่าภูมิภาคนี้ น่าจะเป็นปึกแผ่นแน่นหนากว่านี้ นะครับ จะเป็นเชียงตุงเชียงรุ้งหรือจะเป็นล้านช้าง นะเราล้านนาเราก็เชียงใหม่ใช่ไหมล้านช้างปัจจุบันก็สปป.ลาว ในประเทศเราก็คงจะมีลำน้ำโขง ไหลผ่าน นะฮะ ในขณะที่มหาอำนาจมาก็ทำให้แม่น้ำโขงกลายเป็นเส้นแบ่ง แยก ญาติพี่น้อง ออกเป็นสองฝากสองฝั่ง ทั้งทั้งที่เรามีวัฒนธรรมคำพูด นะฮะแล้วก็หลายสิ่งหลายอย่างนั้น เหมือนกันมาก แต่นี่ก็ไม่ได้มาพูดเพื่อให้ไปเจ็บแค้น ชาติมหาอำนาจเพียงแต่ว่า จะชี้ให้เห็นว่า กุศโลบายของพระองค์ในการที่จะประคับประคอง สถานการณ์ที่มันรุนแรง และคงความเป็นเอกราชอยู่ได้ นะฮะเพราะว่าการที่จะต้องไปเป็นทาสใคร นะพูดกันแบบบ้านๆก็บอกว่าการที่ไปเป็นขี้ข้าฝรั่ง นะแล้วเขาก็มากอบโกยเอาทรัพย์สินเงินทอง ทองหยองไปสร้างปราสาทพระราชวังที่บ้านตัวเองเนี่ย นะ หรือแม้กระทั่งถ้าเรามองไปที่เกาะฮ่องกงเนี่ย เราก็นึกถึงว่าเออ เขาก็เอาฝิ่นมาทำร้ายคนบ้านเรา เสร็จแล้วก็ มี ซึ่งประวัติศาสตร์มันไม่เคยหายไปไหน ใครทำความดีไว้มันก็ดี ใครทำความไม่ดีไว้มันก็ไม่ดี เพราะฉะนั้นวันเวลาผ่านมานะ แต่ ผลงานที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ห้าได้สร้างไว้ ใน ยุคสมัยของพระองค์ท่านนั้น ได้ประจักษ์แก่พี่น้องประชาชน อย่างกรณีของการขุด คลองรังสิต แล้วก็มีคลองต่างๆ เพื่อระบบระบายน้ำนะแล้วก็เพื่อระบบการเกษตรอะไรต่างๆเหล่านี้ ก็เกิดขึ้นในรัชสมัยของพระองค์เพราะฉะนั้น วันนี้วันปิยมหาราช พระองค์ท่านทรงเป็นกษัตริย์ที่ พัฒนาบ้านเมืองให้เป็นบ้านเมืองที่ทันสมัยทันโลก นะฮะไม่ตกยุค เราประชาชนคนไทยในยุคปัจจุบัน เราก็ควรจะยึดถือวันนี้ ในการที่จะ พัฒนา ตนเอง พัฒนาบุคลากรในครอบครัว แล้วก็พัฒนาพื้นที่ของเราให้เป็นพื้นที่ที่มีคุณค่าและก็มีประโยชน์ต่อแผ่นดินนะครับก็วันนี้ก็เป็นเชิญชวนท่านน้อมรำลึกนึกถึงพระองค์ท่านและนำแนวทางของพระองค์ท่านมาถือปฏิบัติสู่การพัฒนาในด้านต่างๆนะครับ
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผล ต้นข้าว ดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพนาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับเติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร